สวัสดีครับ สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมจะมาสรุปโค้งสุดท้ายเลขเด่น 2 ตัวล่างครับ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ผมก็ได้รวบรวมสูตรที่ได้ลงคลิปไปครับนำมาเทียบมาชนกันครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ จุด 2 ตัวล่างให้สมาชิกดูเป็นแนวทางในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปโค้งสุดท้าย เลขท้าย 2 ตัวล่าง สรุปเลขเด่น 2 สูตรชนกัน ชนกับสูตรมาครบ 2 ตัวล่างเพื่อหาเลขตัวเด่น จับคู่ 2 ตัวล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณ ในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูเลขเด่น 2 สูตรนะครับ เป็น 2 สูตร สูตร 2 ตัวล่างครับ มี 2 สูตรครับ สูตรชุดฟันธงและสูตรไม่ชุดฟันธงครับ เป็น 2 สูตรที่ลงคลิปไปนะครับ ถ้าย้อนดูก็มาดูนะครับ ซึ่งเป็นสูตร 2 ตัวล่างครับ หลัก 10 นะครับ เลขเด่น 4 ตัวครับ 1 4 6 9 ครับ แล้วก็ หลักหน่วยครับ หลักหน่วยเลขเด่น 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 แล้วก็อีกสูตรครับ เป็นสูตรชุดฟันธงนะครับ สูตรชุดฟันธงครับ ชุดฟันธง 2 ตัวล่างที่ลงคลิปไปนะครับ เลขเด่นหลัก 10 ครับ 1 3 4 6 8 9 ครับ หลักหน่วยนะครับ 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 ผมจะนำเลขทั้ง 2 สูตรนะครับ ทั้ง 2 สูตรนะครับ สูตร 1 สูตร 2 ครับ สูตร 2 เป็นสูตรฟันธงนะครับ หลัก 10 นะครับ 1 4 6 9 หลักหน่วย 1 2 6 7 ครับ สูตรฟันธงหลัก 10 1 3 4 6 8 9 หลักหน่วย 1 2 6 7 ครับ จะตรงกันนะครับ หลักหน่วย 4 ตัวใน 2 สูตรนี้ตรงกันนะครับ ผมจะนำเลขนะครับ สูตร 1 สูตร 2 ครับ ชนกันนะครับ ชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นนะครับ หาเลขตัวเด่นในชุดกลุ่มเด่นครับ ไปชนกับเลขสูตรมาครบ 2 ตัวล่างครับ มาดูกันครับ เลขที่ผมสรุปชุดเด่นไว้ชนกันนะครับ มีเลข1ชัด1ชนครับ 1 1 ชนครับ 2 ครับ 2 2 2 ชนครับ 4 ครับ 4 4 ชนครับ 6 ครับ 6 6 ชนครับ แล้วก็ 7 ครับ 7 ชนครับ 9 9 ชนครับ นอกจากนั้นไม่ชนนะครับ ชนกันอยู่ที่ 6 ตัวครับ 1 2 4 6 7 9 ครับ 1 2 4 6 7 9 นะครับนี่ชนที่ 6 ตัวครับผมจะนำไปชนกับเลขสูตรมาครบ 2 ตัวล่างครับจากเลขสูตรที่คำนวณไว้ครับ1 2 3 5 6 9 ครับ1 2 3 5 6 9 มาดูนะครับ นี่เป็นเลขสูตรที่ ผมได้ลงคลิปไปในสวยหวยวันอาทิตย์นะครับในเลขชุดเด่นหวยวันอาทิตย์นะครับ เลขเด่นที่ชนเด่นครับ1 2 3 5 6 9 ครับ1 2 3 5 6 9ชนสูตรนี้กับสูตรนี้ชนกันครับเลขกับเลขกำลังวันนะครับชนกันได้เลขเด่นครับ1 2 3 5 6 9 ครับนี่คือเลขเด่นนะครับ1 2 3 5 6 9 ครับชนสูตรนะครับ ผมจะนำสูตรชุดชนเด่นชนกับสูตรมาครบ2ตัวล่างครับเลขที่ชนกันนะครับสรุปชนเด่นนะครับ เลข1ครับเลข2เลข6เลข9ครับ1 1ชนครับ2 2ชนครับ3ไม่ชนครับ5ไม่ชนครับ6ชนครับ9ชนครับชน4ตัวครับ ชน4ตัว1 2 6 9ครับ1 2 6 9ชน4ตัวนะครับ ในการชน4ตัวนี้ผมจะนำเลข4ตัวมาจับคู่ชุด2ตัวล่างนะครับมาดูการจับคู่ที่ผมสรุปจับคู่ไว้นะครับ จับคู่ไว้นะครับจะได้ทั้งหมด16ชุดนะครับ1ตั้ง1วรรค10ครับ จับคู่กับเลขเด่นเลขในกลุ่มครับ4ตัวครับจะได้1 1 1 2 1 6 1 9ครับ2ตั้งหลัก10ครับจับคู่เลขในกลุ่มจะได้2 1 2 2 2 6 2 9ครับ6วางหลัก10จับคู่ตั้งในกลุ่ม4ตัวครับจะได้6 1 6 2 6 6 6 9ครับ แล้วก็9จับวางหลัก10ครับจับคู่เลขในกลุ่มนะครับ4ตัวครับจะได้9 1 9 2 9 6 9 9ครับ ทั้งหมด16ชุดนะครับ16ชุดเป็นชุดเลขท้าย2ตัวล่าง ที่สรุปเด่นนะครับ16ชุดนี้ ที่นะครับเป็นเลขเด่นที่ผมสรุปจากเลขสูตรครับ4ตัวครับ1 2 6 9ครับได้เลขเด่นครับจับคู่ใน16ชุด ใน16ชุดนี้ผมสรุปชุดเด่นไว้ดังนี้ครับในชุดเด่นครับจากสูตรที่ผม ได้นำมาเทียบมาชนมาตัดนะครับเทียบมาชนมาตัดผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับก็มีชุดเด่นที่ผมสรุปนะครับมี ในชุดเด่นที่สรุปไว้ครับมี1 9 2 9 9 1 9 2ครับ1 9 2 9 9 1และ92ครับนี่คือ4ชุดเด่นนะครับจากทั้งหมด16ชุดนะครับหรือถ้าหากสมาชิกท่านใด ที่มีแนวทางเลขเด่น2ตัวเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยเลขท้าย2ตัวล่างครับนำมาเทียบมาชนมาตัดครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านนะครับนอกจากที่ผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับผมสรุปเด่นตามสูตรครับผมได้มีสูตรมาตัดนะครับมาตัดจะได้4ชุดครับ1 9 2 9 9 1 9 2ครับเหลือ4ชุดนะครับใน4ชุดนี้นะครับถ้านำไปเทียบนะครับ ถ้านำไปเทียบ1 9 2 9 9 1 9 2ครับถ้านำมาเทียบในด้านหลัก10นะครับหลัก10 2สูตรนะครับ หลัก10 2สูตรนะครับหลักหน่วย2สูตรครับหลักหน่วย2สูตร ด้านหลักหน่วยครับจะมองเห็นครับไม่มีเลข9ครับหลักหน่วยไม่มีเลข9นะครับ ไม่มีเลข9ในด้านหลักหน่วยครับไม่มีเลข9มีเลข1กับเลข2ครับมีเลข1เลข2แล้วก็ด้านหลัก10มีเลข9อยู่นะครับ2สูตรนะครับชนกันมีเลข9ครับฉะนั้นเลขที่เด่นก็คือนะครับเลขที่เด่นก็คือ เด่นก็คือ2ตัวครับ91และ92ครับ91 92เป็นเลขท้าย2ตัวล่างครับ ใน91และ92นี้นะครับใน91 92เป็นชุดที่ผมเน้นนะครับความน่าจะเป็นครับผมสรุปเลขสูตรมาเทียบมาชนมาตัดนะครับจะได้ตัวเด่นนะครับ ชุดเน้นครับตัวเน้นก็คือเน้นไปที่92ครับ เน้นไปที่92นะครับส่วน91ก็เป็นชุดรองครับ เป็นชุดรองครับนี่จากสูตรที่สรุปเลขเด่นนะครับสรุปเลขเด่น เป็นตัวเด่นมาเทียบมาชนกันแล้วครับได้เด่นที่เน้นที่92รอง91ครับนี่คือเลขท้าย2ตัวล่างนะครับข้อมูลเลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่1สิงหาคม2564ครับจากสูตรที่ผมได้สรุปเลข ชุด2ตัวล่างครับมาลงให้สมาชิกดูเป็นแนวทางแล้วผมก็นำมาสรุป เลขชนกันนะครับจับคู่ชุด2ตัว นะครับได้ชุดทั้งหมด16ชุดนะครับ16ชุดนี้ สรุปชุดเด่น ได้ที่4ชุดครับใน4ชุดนี้นะครับผมเน้น92ครับรอง91นะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่ได้คำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นครับจะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันครับงวดวันที่1สิงหาคม 2564 นะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวัน ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง สรุปเลขเด่นนะครับ2ตัวล่างนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคม 2564 นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางในช่วงสรุปโค้งสุดท้ายครับจากการนำสูตรทุกสูตรนะครับที่ลงคลิปไปมาเทียบมาชนนะครับ แล้วนำตัวเลขเด่นที่จากได้การเทียบชนกัน ผมก็นำมาจับคู่เป็นชุด2ตัวล่างได้ทั้งหมด16ชุดนะครับจาก ชนแล้วเทียบสูตรแล้วจะได้เลขเด่นอยู่ที่4ตัวครับ1269ครับ1269ถ้านำมาจับคู่ได้เลขเด่น2ตัวล่าง16ชุดนะครับ16ชุดเป็นชุดตรงๆครับเป็นชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดที่ผมตัดครับที่ผมตัดให้สมาชิกดูนะครับผมตัดไปที่4ชุดครับ1 9 29 91 92 ครับ ส่วน 4 ชุดนี้ผมเน้นไปที่ 92 รอง 91 ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ควรมีแนวทางสูตรเป็นของท่านเองครับ เป็นของท่านเองนะครับ เมื่อท่านคำนวณได้เลขเด่นนำมาเทียบมาชนมาตัดกันนะครับ จะได้ตัวเด่นที่ถูกใจท่านมากที่สุดนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวล่าง งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ